เวลาดูรถเอาแบบว่ายังไม่ถึงคิวเนี่ยจริงๆเขาเปิดตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าเปิดเช้าเนี่ยต้องบอกว่าดูได้แต่รอบนอกบางที่อาจจะให้ดูล่วงหน้าวันหนึ่งแต่ก็ดูได้แต่รอบนอกนะแต่จริงๆถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มเข้าแถวแล้วเข้าแถวเช่นลำดับที่001เริ่มประมูลแล้วไอ้พวกลำดับที่ต่อไปสัก10กว่าคันไม่เกิน20คันเนี่ยเราเริ่มเปิดดูได้แล้วสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วก็คือค่อยๆทยอยขับอันนี้เราเปิดดูได้เลยส่วนใหญ่ก็ตามคิวก็มันก็แล้วแต่ถ้าเขาจบเร็วต้นทางจบเร็วที่กำลังเคาะไม้เนี่ยจบเร็วเวลาก็จะเลื่อนมาขึ้นมาเรื่อยๆใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูก็ไปดูตอนที่กำลังต่อแถวอยู่อันนั้นเราไปเปิดดูได้นะขอดูเครื่องขอดูอะไรได้แต่ลองขับไม่ได้นะแต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ขับของเขาแหละแต่ถ้าเมื่อไหร่พอถึงคิวเราปั๊บแล้วเจ้า
ไปเดินดูได้แล้ว อยู่บนเวทีตีป่ะ
อยู่บนเวทีแล้วเริ่มสตาร์ทนับหนึ่งที่ให้ยกมือเนี่ย
เวที อ่า อ่า
อันนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยเกิน1นาทีนะ
โอ้โห
บางคันถ้าฮอตจริงๆสู้กันจบแบบไวๆ30วินาทีเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปรอขึ้นเวทีแล้วไปดูนะมันไม่ทันต้องไปดูตอนมันต่อคิว ต่อคิวหรือช่วงเช้าถ้าบางค่ายเปิดดีหน่อยเปิดอาจจะเปิดรถให้ดูแต่ถ้าช่วงต่อคิวก็คือดูช่วงนั้นแล้วถ้าขึ้นเวทีแทบไม่เหลือเวลาให้ดูแล้วแต่ถ้าพ่อค้าบางคนที่แบบเซียนๆหน่อยอาจจะไม่ได้ตามคันนั้นแบบแต่แบบอาจจะเดินเล่นกินข้าวกินขนมกินน้ำอยู่แล้ว เขาประกาศแล้วราคามันฟังเข้าหูอาจจะวิ่งมาแล้วดูเนี่ยก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิน1นาทีต้องตัดสินใจให้ได้ว่าจะสู้หรือไม่สู้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งโอกาสที่แบบได้แล้วก็พลาดก็มี